สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนจัดให้ อืม ถ้าจะพูดถึงประเทศ Hong Kong เราก็ต้องนึกถึงของกินของอร่อย มาเป็นอันดับหนึ่ง มา Hong Kong ทั้งทีก็ต้องไปชิมไปลองให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวของหวาน หรือแม้แต่อาหารเช้าสไตล์ Hong Kong เรารวมมิตรมัดรวมมาให้แล้วทั้งหมด สิบ ร้าน ไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบะหมี่ Mak Man Kee นะคะ เป็นร้านที่ได้รับมิชลินหลายปีซ้อนมากๆเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็มีคนต่อคิวแล้วนะทุกคน
คนต่อคิวเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเป็นยังไง
ใช่ อ่า ข้างในข้างในคนเยอะมากเลย
คนเต็มร้านเลยอ่ะเออ ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ที่นั่งก็คืออย่างนี้
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ
ที่นั่งแบบมินิมอล แบบว่าอบอุ่นแนบชิดนะคะ เดี๋ยวเรามาสั่งกันนะคะ ชิมทุกอย่างเลย หิวตอนเนี้ย มันคือขาหมูน่าจะเป็นขาหมูตุ๋น
อารมณ์เหมือนมี
เดี๋ยวลองชิม
มีซอสพริกมี
มีความจุยซี่มากอะ
เต้าหู้ยี้มีน้ำจิ้มสุกี้อยู่ในนั้นอะไรประมาณนี้
จิ้มน้ำหน่อย เดี๋ยวลองกินแบบเพียวๆก่อนนะ อืม นุ่มมาก
เปื่อยแล้วเหรอ
แต่ว่ามีความเค็มนำ
เค็มนำแล้วก็เค็มตาม
ต้องกินงั้นต้อง ต้องกินกับข้าว
ใช่แล้วก็อันเนี้ยน้ำจิ้มอะที่นัดเทมา มันเป็นแบบเปรี้ยวๆกึ่งๆเหมือนซุกี้ยากี้ไงก็ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูก ลองจิ้มดูดิ ลองจิ้มกับอันนี้นะน้ำจิ้ม อืม ชิมเกี๊ยวกุ้งก่อนนะคะ เฮ้ยกุ้งบึ้มมาก ดูดิ
อาชูมาค่ะ
ดูดิ โอ้ย
อืม
อืม อืมดูกุ้ง
กัดแล้ว เด้งไหม
กุ้งเด้งมาก น้ำซุปน้ำซุป หนัว รสหนัว
นัว เส้นน่าจะดี
เส้นเส้นเล็กแบบ
เพราะว่าเส้นเขาเป็นเส้นเล็กอะ
เออ เส้นเล็กคอมเมนต์ เส้น เส้นไม่มีจุดจบ อืม อ่ะกินผักผักไปด้วย เส้นเส้นเล็กแล้วเป็นเส้นเล็กๆเออจิกเขาเรียก texture มันแบบว่าแบบ เออกรุบๆแล้วก็แบบสู้ฟันอ่ะ
สู้ฟันนะครับ
อืมผักก็ดีเยี่ยมร้านนี้โอเคเลย จบแล้วที่เขาได้มิชลินนะคะอร่อยอร่อย ทีนี้ต่อไป
อันนี้ก็โหเด็ดนะ
ตอนแรกอะเข้าใจว่าเป็นเป็นหมูตุ๋นแต่พอได้มา ฉันรักสิ่งนี้มันเป็นเนื้อแล้วมันเป็นเอ็นเนื้อด้วยนี่มันจุยซี่มากทุกคน มันว้าวอ่ะ อืมหอมดี ละลายในปากเลย
และชิมตอนไหน
วันนี้เรากินไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้า
ยังนี่แค่มื้อเบา
นะคะ ทางไปกินข้าว ขาสั่น เหงื่อซึมแต่เช้า ทุกคนคะเพื่อร้านที่อร่อย เราต้องทำให้ได้ ปึ๊บ คือด้วยความที่ อยู่บนเกาะเนาะมันก็จะมีความแบบเหมือนขึ้นเขา บ้านเมืองเขา ก็จะประมาณนี้ นี่แค่มื้อเช้า เหงื่อซึมไปแล้วจ้ะ ถึงร้านแล้วจ้า ร้านนี้จ้ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน For Kee Restaurant นะคะ เดี๋ยวมาชิมกาแฟนะคะ กาแฟ Angie Coffee อืม สดชื่น น่ากินมาก ดูหมูดิ หมูจุยซี่มาก อืม
คือว่า ยังไง
มันไม่ได้เป็นแบบหวาน
แล้วมันเป็นยังไง
เป็นหมูเค็มๆนัวๆอร่อย รีวิวแบบมีผักนะคะ
นี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบ
อืม
ผัดคะน้าหมูกรอบเลย <laughs> ฟิล แต่อันนี้ เหมือน อะไรคะน้า Hong Kong เนาะ
อืม
หมูอันนี้แหละ
เหมือนกันแหละก็แต่ว่ามีผัก
ผัดน้ำมันหอยอะไรเงี้ย
อืม อร่อย นี่ร้านน่ารักอะทุกคน มาเริ่มต้นด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอดนะจ๊ะเฮ้ยน่าจะมีกุ้ง แล้วก็อะไรไม่รู้กรอบๆกุ้งทอด นี่
เดี๋ยวอร่อย
ชิมเลยนะ อืม หอม อืม อร่อยว่ะ อันนี้ฮะเก๋า อืม กุ้งเด้งมาก อันนี้เสี่ยวหลงเปา
เอาเขาต้องกินน้ำเด้
อ๋อมันคือมีน้ำข้างในจิ
น้ำเป็นอย่างเงี้ย
น้ำร้อน
มันน้ำซุปอะน้ำซุปน้ำดำ มันมีกลิ่นขิงอะ
ใช่มันจะมีนิดนึงแหละ
แต่แป้งยัง ยังไม่ มัน มันแบบแป้งมันหนานิดนึงอะ
ดูน้ำ
แป้งมันหนาไปเหรอ
พริกเผาที่สั่งมาไหมเนี่ย
ต้ม เกี๊ยมฉ่าย กระเพาะหมูนะคะ นี่ มีนี่ด้วยนะ
เพื่อ
เหมือน เหมือนเป็นกระเทียม กระเทียมทอด อืม อร่อย นัว นี
โอ้โห่ น่ารักว่ะ
น้องหมูซาลาเปาหน้าหมูกับคนหน้าหมู หมูจะกินหมูแล้วนะจ๊ะ อุ๊ย
อ๋อคือไส้ครีมอะไรอย่างนี้เหรอ
ไอหวาน
อืม อืม
เป็นไง หวานไหม
อร่อย ออกมาจากร้านติ่มซำแล้วนะคะ เมื่อกี้โดนไปทั้งหมด สามร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ Hong Kong ทุกคนคะ ตอนนี้เรากลับมาที่ย่าน Tsim Sha Tsui นะ ที่ร้าน
เสี่ยวหลงเปาทอดเออ
เปาทอดเออชื่อดัง
ชื่อดังระดับมิชลินนะ
ระดับมิชลินใช่
แล้วก็ร้านเขาอยู่ที่ซิมซาจุยแมนชั่น
จุยแมนชั่น ทุกคนคะ นี่รีวิวกันที่หน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ยืนกินกันอย่างนี้เลยจ้า นี่นี่นี่มันมีความมีน้ำช่ำๆแบบนี้ ร้อน เฮ้ยแต่น้ำน้ำซุปแซ่บน้ำซุป
โต๊ะ โต๊ะเขามีให้
น้ำซุปนัว
ยืนกินดีๆก็ไม่เอาเลย ร้อนเหรอ
ร้อน
เป่าก่อนสิ
น้ำข้างในอะอย่างร้อนเลย ให้รู้ว่าเพิ่งทอดเลยนะคะ คือมันเป็น
เห็นนะยูทูบเบอร์ งาติดคาง
อาติดคาง มันคืออะไรนะอันนี้ เสี่ยวหลงเปาทอด เออ อร่อย
มันมีรสชาติยังไงก่อน
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ่ะอุ้ยอุ้ยไหนไหน
อุ้ยดูดิมันมีน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย มันมีน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีไส้หมูข้างใน
รสชาติยังไงจ๊ะ
เค็มๆนัวๆ เหมือนอะไรวะ เหมือนกินซุป เหมือนกินซุปอะก็มันคือน้ำซุปอะเนาะเออซุปกระดูกหมู
ซุปกระดูกเออ
แล้วก็หมูหมูเด้งอะเออ อย่างนั้นอะแล้วก็แบบหอมๆ แป้งก็คือแบบ นุ่มๆ แล้วก็มีความเอาไปทอดนั่นแหละ นึ่งแล้วก็ไปทอด อร่อย เออ ก็ยังไม่ได้กินอยู่เพราะร้อน แต่อร่อยค่ะทุกคน อย่าลืมแวะมากินนะ ตรงเนี้ยอยู่ซิมซาจุยแถวไหนเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทางออก ซี สอง
ซิมซาจุยแมนชั่น
อ่ะ
มาเลย
รถไฟฟ้าทางออก ซี สอง
ใช่
เดี๋ยวอันนี้ถาดเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบเหรียญ
ดอลลาร์ Hong Kong
อ่ะโอเค จ้ะ
พี่นัทรีวิวมั่ง
อืม
เป็นไง
ขออนุขออนุญาต
นัวไหม
กัดแป้งออกนิดนึงเหรอน้ำร้อนมากทุกคน
<laughs> เขาทอดใหม่ๆเลย
รสชาติเหรอก็เป็นเหมือนซุปซุปกระดูกหมูแล้วก็หมูก็คงหมักใส่พริกทงพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
ก็อร่อยดี
อืม
ต้องกินทีละหน่อยเพราะมันร้อน
<laughs> นี่ไงขุมทรัพย์ของมันเป็นอย่างนี้ นี่
มันก็
หมูเป็นลูกเลย
เออหมูหมูก้อนหมูเด้ง
ใช่
จะบอกว่ามันก็คนละ texture กับนึ่งนะนึ่งก็แตกกัดกัดปุ๊บแตกพัวโบ๊ะบะ
ใช่ ใช่ มันก็จะนุ่มๆไง อันนี้มันก็จะมีความเอาไปทอดแบบมีกรอบๆนิดนึง
เออมันก็จะมีความกรอบๆนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
คล้ายๆไอ้เนี่ยเกี๊ยวซ่าไงที่เอาไปทอด
เออ เออ เออเออ
แต่เกี๊ยวซ่าไม่มีน้ำอยู่ข้างใน
ถูกถูกถูก ใช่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 โอเค รู้เรื่อง ไป กินให้หมด ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็เขาเขาจะเดินมาถามว่าเราจะรับน้ำซุปอะไร อย่างหวานหวานเลือกน้ำน้ำซุปหม่าล่านะคะ ก็จะมีหลายน้ำซุปเลย แล้วก็ starter เขาจะมาถามว่าเราเรากินเนื้อ กินหมู กินไก่ กินอะไร หรือว่าเอาทั้งหมด ก็ก็แจ้งเขาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะกิน จะมีบุฟเฟ่ด้วย ถ้าเนี่ยจะเพิ่มคนละ คนละสามสิบดอลลาร์นะคะ จะมีโซนให้ตักอาหารเองนะคะ จะมีลูกชิ้นใดๆ มีผัก มีผักต่างๆ พี่นับตักอะไรคะ ผักเยอะแยะไปหมด สลงสลัด เต้าหู้ เส้น มีเส้นด้วยนะจ๊ะ มีโซนเครื่องดื่มนะคะ กาแฟก็มี ชาใดๆ มาค่ะทุกคน
อันนี้เราไม่ได้เอาอ่ะ
เริ่ม เริ่มลุยแล้วนะ
ทะเลถูกไหม
หัวละหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ก็คือเขาจะมีเซตพื้นฐานก็คือ หมูไก่ แล้วก็เนื้อวัวนะคะ เนื้อน่าจะเป็น เอ ไฟ หรือเปล่า เนื้อดีมาก ลายสวยมาก มา น้ำหวานสั่งน้ำซุปหม่าล่านะคะ เดี๋ยวมาลองเนื้อกันดีกว่า เธอดูลายเนื้อ ลายเนื้อนะจ๊ะ ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เออมันโอเคอยู่เด้อเนื้อนี่ กินได้นะ
ยังไม่จิ้มอะไรนะ
กินได้อยู่กินได้โง่
อืม เนื้อนุ่มมาก เนื้อดีมาก ละลายในปากเลยอ่ะ อืม เนื้อเขามาเสิร์ฟสอง สองแบบอ่ะ หม่าล่าไม่ได้เผ็ดมากนะคะ กลางๆ จิ้มน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มถั่วๆ อืม เข้ากันนะ คือวันเนี้ยเดินมาเหนื่อยๆใช้พลังงานไปเยอะมากแบบได้กินเนื้อดีๆคือแบบ โคตรฟินอ่ะ อืม อะค่ะหวานสั่งเป็น องุ่น ชิมซิเป็นไง
อืมอันนี้เค็มว่ะ ไม่รู้ว่าถ้วยไหนอันไหนวะที่กูสั่งเนี่ย
อร่อยมาก เหมือนน้ำผลไม้อ่ะ อร่อยมาก ตายตายตาย อร่อย นี่จะเป็นเต้าหู้อ่ะ
แต่ไม่กินหมูกินเด้อ
เต้าหู้ปลา อร่อย
ไม่ว่าอะไรนะ
บอกว่าเป็นลูกชิ้นปลาหมึกนะคะเฉลยมาละ อืม
สีสีดีมาก
ดี ลูกชิ้นปลา มีชีสข้างในด้วย อร่อย คนไทยกินได้ ชอบไปเลย อันนี้ก็ลูกชิ้นปลานะคะ อร่อย แล้วที่ชอบมากเลยก็คือว่า หม้ออ่ะ ส่วนตัวแต่ละคนเลยค่ะ ก็คือ ไม่ต้องแบบกังวลเลยว่า คนนึงกินเนื้อ คนนึงไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้แบบดี ส่วนตัวไปเลย
ทำไมเขามอง
ไอติมอร่อยมาก เป็นไอติม นมโยเกิร์ตหอม อืม ปิดจบได้ดีมาก กินหมดไปสามแก้ว
คือแก้ข้าวได้ ได้ดีมาก
กำลังดี ทุกคนคะ ตอนนี้เรากลับมาจากดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ ก็เลยหิวข้าวมาก วันนี้จะจบลงไม่ได้ถ้ายังไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะ กลับมาที่โรงแรมก็เลยมากินร้านที่อยู่ข้างๆโรงแรมนะคะ เห็นแบบมันน่ากินมาก และมันดูน่ากินจริงๆ เดี๋ยวจะชิม
ไม่มีใช่ไหม
โอ้โห มีร้านอร่อยอยู่ใกล้โรงแรมขนาดนี้ ขอชิมหมูหมูแบบ
อันนี้เหมือนกันหมดเลยปะเนี่ย
เหมือนกันหมด
หมูดูแบบว่าจุยซี่มาก อืม
กูเวียนหัวกับเขามาก
อร่อยนะ อร่อย ฉ่ำมาก
อยากลองกินห่าเราเล็กดูก่อนเพื่อความปลอดภัยของกู
หมูจุยซี่มาก รสชาติจะเค็มๆ มีหวาน อมหวานนิดนึง นิดเดียว อร่อย ขอชิมห่านหน่อยสิ นี่คือห่านจ้า เหมือนไม่เคยกินนะ เหมือนเป็ดไหม อืม หนังกรอบมาก เออ อร่อยว่ะ แล้วคือสั่งห่านมาแค่จึงเดียว
เปลี่ยนป่ะ
ที่เหลือเป็นหมูหมด
จริงๆหมูสี่อยู่แล้วก็น่าจะเอา
อืม
ไปจานหนึ่งแล้ว
อร่อย แนะนำเลย ร้านข้างๆโรงแรมเมตาซิตี้ลีฟวิ่ง ตามมาได้ ไปละ ไปกินก่อน Ice Honey Lemon Tea
เออ นี่เที่ยววันนี้ไปเลย
ไอ้อ้วนมันไม่ยอมเลื่อนมา
ไม่เปรี้ยว
คือกันอะไรไม่กูกินทั้งหมดแค่
เปรี้ยวนิดเดียว หวานเล็กน้อย
หลายปะครับ
เป็นกลิ่นชาเลย ทุกคนมาเจอร้านนี้นะคะ น่าสนใจมาก
นี่นี่ร้านนี้แหละไอ้ลูกชิ้นแบบนี้แหละ
เออ อันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้ เอานี้แหละ อันนี้แหละ เนี่ย ดาราก็มากินเยอะเนี่ย อร่อยแน่นอน เนี่ย เชื่อ เชื่อถือได้ Spicy fish ball กลิ่นเครื่องเทศ ลูกชิ้นปลา
นี่เป็น
เป็นแบบซอสราดเป็นแบบมีกลิ่นเครื่องเทศหอมๆ เหมือนหม่าล่าปะ
ใช่ใช่หม่าล่า
หม่าล่าผสมผงกะหรี่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อะไรเนี่ย
อืม โอเคอร่อย
อืมออกหวานหวาน
ขนมจีบปลา
ผมก็ดี
หมาล่ามาทำไมเนี่ย
แต่ texture texture แบบดึงๆนะคะเป็นแป้งแบบ
แต่นี่กินแกเบียร์ดีนะ
อืม แป้งนุ่มๆ ซอสเค็ม เผ็ดเล็กน้อย อร่อย อีกอันนึงจะเป็นรวมมิตรนะคะ จะมีเหมือนเป็นกระเพาะหมู หัวไชเท้า หนังหมู เป็นรวมมิตรหมูนะคะ แล้วก็มีน้ำซอส
อันนี้
แต่ทุกอย่างเขาจะให้ระดับความเผ็ดได้ถูกไหม กระเพาะหมู อืม
มันแปลกดี
หวานหวานเค็ม
อันนี้มีรสหวาน แต่เครื่องเทศมันเราไม่ค่อยชินเนาะ
อืม
สไตล์จีน
แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ กินได้ เห็ดหูหนู อืม เหมือนกระเพาะปลา เนื้อเป็ดใช่ไหม
อ่า
เป็ดฉีกใช่ไหม เออ อร่อยว่ะ แบบสดแล้วมันแบบรู้สึก คล่องคออ่ะ
ขาว กัดได้มั้ง
ๆเลย
เผ็ดจ้ามาเป็นขาอย่างนี้เลย
ไม่น่าว่าให้มันกินยากเลย
อืม
อร่อย
เหนียวไหม
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ไม่เหนียวนะ อร่อย นุ่ม แล้วก็หนังแบบ หนังแบบเหมือนเขาแห้งๆอะนะเออ
อืม กรอบๆมั้ง
อันนี้หวานสั่งน้ำนี่มานะคะ เดี๋ยวมาลองชิมนะว่าคือน้ำอะไรนะคะ
จริงๆอันเนี้ยควร
เฉาก๊วย
สั่งมาอีกวะล่ะ
ควรจะ
อันนี้ work
สั่งมาอีกวะล่ะนะถ้าจะกินอ่ะสั่งมา
ไม่ไม่ไม่ ควรจะใส่มาในกระเพาะ
แต่ว่าไม่หนึบเท่าชากังลาว
จะได้ดูเป็น กระเพาะ
พอหมากกำลังดีไม่หวานมาก โอเค อร่อย ออกมาจากร้านเมื่อกี้แล้วนะคะ กินไปทั้งหมด หนึ่งเก้าหก ดอลลาร์ Hong Kong นะคะ เออ ก็โอเคนะ ราคาจับต้องได้นะจ๊ะ รสชาติก็ดี Amazing มาก คือร้านเพิ่งเปิด แต่คือคนเต็มแล้ว แล้วเราก็คือต้องต่อคิว เฮ้ย สุดว่ะ มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยทุกคน อันนี้ milk tea Hong Kong สไตล์ ชิมสิ กลิ่นกลิ่นคล้ายๆชา เบาๆ แล้วก็มีความเป็นชาไต้หวันด้วยอ่ะ ชานมไข่มุกอ่ะ กึ่งๆนิดนึง อืม เหมือนซุปมักกะโรนีเนาะ แล้วก็มีไข่แดงไข่ดาว ไม่สุกโปะข้างบนนะคะ อืม ซุปมีความนัวนัว
ใส่นี่ใส่นี่เหมือนกันเลย
คือตื่นเช้ามากินอันเนี้ยก็แบบ สดชื่น อืม เฮ้ย ไข่ไม่เคยกิน texture แบบเนี้ย มันจะเป็นไข่ ไข่ข้นก็ไม่ใช่
นี่เขากินอย่างนี้กัน
เหมือนเหมือนไข่เขาใส่อะไรอะโม ว่าต้องมีปรุงแบบใส่นมเนยอะไรอย่างเงี้ย เออ อร่อย นัวนัว ไข่โปะขนมปัง
จอดนะ
อืม ไข่เหมือนกัน ไข่โปะขนมปังเฉยๆเลยอันนั้นอะ ชิมแฮมหน่อย แฮมเหมือนจะดีอะ อืม อืม แฮมอร่อย อันนี้เป็นขนมปัง ไม่ใช่ของหวาน เป็นเหมือนนั่นแหละทาเนย ขนมปังทาเนยเลย เราสั่ง พุดดิ้ง พุดดิ้งมานะคะ เป็นพุดดิ้งนม เดี๋ยวจะลองชิมแบบร้อนนะคะ นมนม นมเนี้ย นมแบบตะโกน แต่ texture ดึงดึงแบบเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ดึง มันละมุนลิ้นอ่ะ อืม เมื่อกี้นะคะ ที่ทานไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ Hong Kong นะคะ เมื่อกี้นะคะ ใช้บัตร Octopus ปิ๊บ แล้วก็จ่ายตังค์ได้เลย สะดวกสบายมาก เรามาชิมกันนะคะ ชานมไข่มุก
นี่คือต้นตำรับเลยเหรอ พี พี ที
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ จริงอ่ะ
ชิมดู
เอออือหือ
ไข่มุกอร่อยมาก
เวอร์ไปปะ อืมคือว่า
ไข่มุกหนึบมาก
ไข่มุกเล็กมาก
เม็ดเล็ก
เม็ดเม็ดเล็กมาก
ๆ อร่อย
เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของชานมไข่มุก ที่ Hong Kong นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Green House ค่ะ
ถ่ายให้ไหม
มาใช้ Hong Kong กูดดี้ให้หมด เพราะว่าไม่มีใครได้ใช้เลย จึงมาใช้เอาวินาทีสุดท้ายนะคะ ตามล่าหาร้านที่ใช้กูดดี้ได้ นี่ น่ากินมาก
อร่อย
นี่
โชว์แบบนั้นเลยเหรอ
ช่วยทั้งแผงให้รู้ว่าแผงใหญ่นะ
โอ้ตายตาย
หน้าใหญ่แค่ไหนใหญ่กว่าหน้าเอง
ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะยกจานไปรีวิวนะ
ยกจานไปรีวิว
อันอันนี้ยกไปแบบนี้
อันนี้ก็จะจุ่ม
ก็ก็นึกว่าแบบว่ามะม่วงอ๋ออยู่อยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้
อืม
เป็นยังไงรสชาติ
ละมุนลิ้นมาก
ละมุนเลยเหรอ
อร่อย ขอชิม toast
ร้าน
toast mango เนาะ มะม่วง
ไอติมมะม่วง
แล้วอันนี้อะไร
อันนี้ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ แล้วก็เป็นไอติมมะม่วงนะคะ
มิ้นท์ใบใหญ่มากเลย
เออสะระแหน่ใบใหญ่จังเลยอ่ะ
อืม อืม สดชื่นมาก